สิบสองลูกโซ่ร้อยโยงกันสิบเอ็ดห่วงต่อกันไปเป็นสาย พิจารณาตามหลักฐานและเหตุผลที่จะพึงเป็นไปได้ ประการแรก ปฏิจจสมุปบาทนี้ แสดงเหตุและผล หรือปัจจัยและผล หรือว่าผลเหตุ หรือผลและปัจจัยที่เกิดขึ้นด้วยกัน อาศัยกันเนื่องกันไปเป็นสาย ตามศัพท์ว่าปฏิจจสมุปบาท ซึ่งมีความหมายดังกล่าว อาการทั้งสิบสองเหล่านี้ จึงต้องเกิดขึ้นด้วยกันและอาศัยกัน ไม่ใช่เกิดขึ้นแยกกันและไม่อาศัยกัน เมื่อเป็นดังนี้จึงต้องทำความเข้าใจไว้ก่อนว่าจะเป็นอดีต อนาคต หรือปัจจุบันก็ตาม ก็ต้องเป็นอดีต อนาคต หรือปัจจุบัน ที่เกิดขึ้นด้วยกันและอาศัยกันเนื่องกันไปเป็นสาย ประการต่อมา ปฏิจจสมุปบาทมีอาการเป็นสิบสอง โดยเป็นเหตุปัจจัยและผลหรือว่าผลและเหตุปัจจัยของกันและกัน เมื่อเป็นดังนี้ หากจะมีปัญหาว่าในฐานะเป็นเหตุปัจจัยและผลทั้งสองนี้เกิดขึ้นพร้อมกันหรือเปล่า อะไรเกิดก่อนอะไรเกิดหลัง ก็จะต้องกล่าวว่า เหตุปัจจัยต้องเกิดก่อน ผลต้องเกิดทีหลัง จึงไม่เกิดขึ้นพร้อมกัน เมื่อเป็นดังนี้ก็กล่าวได้ว่า ในขณะที่เหตุปัจจัยกำลังเกิดนั้น ก็เป็นปัจจุบันของเหตุปัจจัยที่กำลังเกิดนั้น ผลที่ยังไม่เกิดก็เป็นอนาคต แต่ว่าในขณะที่ผลเกิด เหตุปัจจัยนั้นก็กลายเป็นอดีต ผลก็เป็นปัจจุบัน ฉะนั้น เมื่อมีเกิดก่อนเกิดหลัง จึงมีอดีต มีปัจจุบัน มีอนาคต แต่ว่าจะต้องเป็นอดีต ปัจจุบัน อนาคตที่เกิดสืบเนื่องกันไปเป็นสาย อย่างสายโซ่ ประกอบขึ้นด้วยลูกโซ่สิบสองลูก รวมเป็นสิบเอ็ดห่วง คล้องกันไปเป็นสาย เมื่อจับลูกโซ่ที่หนึ่ง ลูกโซ่ที่หนึ่งเป็นปัจจุบัน ลูกโซ่ที่สอง ที่สามก็เป็นอนาคต เมื่อจับลูกโซ่ที่สอง ลูกโซ่ที่หนึ่งก็เป็นอดีต ลูกโซ่ที่หนึ่งนั่นเองก็เป็นปัจจุบัน ลูกโซ่ที่สามที่สี่ก็เป็นอนาคต ฉะนั้นจึงกล่าวได้ว่า เมื่อเทียบด้วยห่วงลูกโซ่สิบเอ็ดห่วงที่สอดเกี่ยวเนื่องกันไปเป็นสายดังนี้ อดีต อนาคต ปัจจุบัน ก็เหมือนอย่างว่าลูกโซ่ใดลูกโซ่หนึ่งที่จับนั้นเป็นปัจจุบัน ลูกโซ่ข้างหลังก็เป็นอดีต ลูกโซ่ข้างหน้าก็เป็นอนาคต ก็คือลูกโซ่ที่จับอยู่เป็นปัจจุบัน ลูกโซ่ข้างหลังเป็นอดีตของลูกโซ่ที่จับอยู่นั้น ลูกโซ่ข้างหน้าก็เป็นอนาคตของลูกโซ่ที่จับอยู่นั้น ดังนี้อดีต อนาคต ปัจจุบัน จึงเป็นไปได้อย่างนี้ คราวนี้ประการต่อไป ลูกโซ่ทั้งสิบสองนี้บังเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ทั้งหมด หรือว่าแบ่งเอาไว้ในอดีตชาติบ้าง ในอนาคตชาติบ้าง ข้อนี้ก็พึงเห็นได้ว่า ลูกโซ่ทั้งสิบสองนี้เกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ของทุกกาลเวลา เกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ทุกขณะที่สัตว์บุคคลทั้งปวงดำรงอยู่ เมื่อสัตว์บุคคลดำรงอยู่ในอดีตชาติ ลูกโซ่ทั้งสิบสองนี้ก็เกิดขึ้นในอดีตชาติ ดำรงอยู่เดี๋ยวนี้ เกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ จะดำรงอยู่ในอนาคตชาติ ก็เกิดขึ้นในอนาคตชาติ คือว่าสัตว์บุคคลนี้ดำรงอยู่เมื่อใด ขณะใด กาลใด เวลาใด ลูกโซ่ทั้งสิบสองนี้ก็เกิดขึ้นไปอยู่เมื่อนั้น ขณะนั้น กาลนั้น เวลานั้น ถ้าหากว่าคำว่าเป็นปัจจุบันธรรม มีความหมายดังนี้ก็ใช้ได้ คือเกิดขึ้นในปัจจุบัน ประการต่อไป ก็พึงทำความเข้าใจว่า คำอธิบายแม้แต่เบื้องต้น แสดงว่าเป็นพระพุทธาธิบาย ก็อาจจะให้เข้าใจว่าเป็นธรรมที่ไม่ใช่ปัจจุบันธรรมดังกล่าว คือไม่ได้เกิดในขณะปัจจุบันเดี๋ยวนี้ทั้งหมด เช่น อธิบายถึงวิญญาณที่กล่าวไว้แล้วว่า แสดงอธิบายเป็นสองอย่าง คือเป็นวิญญาณหก ซึ่งฟังได้ว่าเป็นความรู้สึกทางอายตนะในปัจจุบัน ก็ไม่มีปัญหา แต่อีกอย่างหนึ่ง อธิบายเป็นปฏิสนธิวิญญาณตามที่เข้าใจกันว่า เป็นวิญญาณมาเกิด เป็นวิญญาณมาปฏิสนธิ นามรูปจึงก่อเกิดขึ้น ถ้าวิญญาณไม่มาปฏิสนธิ นามรูปก็ไม่ก่อขึ้น หรือว่าปฏิสนธิแล้วเคลื่อนออกไปเสีย นามรูปก็ต้องหยุดกันแค่นั้นไม่เติบโตขึ้น หรือแม้ว่ามาปฏิสนธิและอยู่ไปจนเป็นเด็ก แล้วก็เคลื่อนออกไปอีก นามรูปก็ต้องดับกันแค่นั้น แตกสลายแค่นั้น ไม่สมบูรณ์สืบต่อมาดังนี้ ก็พึงเข้าใจว่า นี้เป็นอธิบายในขณะนั้น คือในขณะที่ถือปฏิสนธิตามหลักพระพุทธศาสนาที่แสดงไว้นั้น ความที่สัตว์บุคคลทุกๆคนถือกำเนิดขึ้นในครรภ์ของมารดา มีแสดงไว้ว่า เพราะเหตุปัจจัยคือ หนึ่ง มารดามีฤดู สอง มารดาบิดาอยู่ร่วมกัน และ สาม คันธัพพะหรือคนธรรพ์ ท่านอธิบายว่า คือสัตว์ที่จะมาเกิดมาปรากฏขึ้น คันธัพพะหรือว่าสัตว์ที่จะมาเกิดนี้ก็น่าจะได้แก่ปฏิสนธิวิญญาณดังกล่าวนั่นเอง ในพระวินัยที่แสดงถึงการพรากชีวิตมนุษย์ และในพระวินัยที่แสดงถึงให้นับอายุคือบวชได้ตั้งแต่ในครรภ์ ก็ใช้คำว่า นับได้ตั้งแต่ปฐมจิต ปฐมวิญญาณ ก็พึงเห็นว่าตั้งแต่ปฏิสนธิวิญญาณดังกล่าวนั่นเอง แต่ความเห็นนี้ก็อาจจะมีผู้แย้งได้เหมือนกันว่า ปฏิสนธิวิญญาณนั้น หมายถึงวิญญาณแรกในธาตุขันธ์ที่ถือกำเนิดเกิดมานี้ ไม่ได้หมายถึงวิญญาณมาเกิด แต่ว่าตามพระพุทธาธิบายดังได้กล่าวมาแล้วข้างต้น ดูคล้ายๆกับหมายถึงวิญญาณมาเกิด เพราะวิญญาณเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดนามรูป จึงมาก่อนนามรูป เมื่อวิญญาณมานามรูปจึงมาตามกันไป นั่นก็พึงเห็นว่าเป็นอธิบายวิญญาณในขณะนั้น ในขณะที่วิญญาณถือกำเนิด และเมื่ออธิบายวิญญาณ ในขณะที่ถือกำเนิดดังนั้น อธิบายชาติจึงถืออธิบายไปในเขานั้น คือความที่นามรูปพร้อมทั้งวิญญาณก่อเกิดขึ้นมา มีความกลับได้ขันธ์ ก็คือรูปขันธ์ นามขันธ์ หรือว่าขันธ์ห้า ได้อายตนะ คือตา หู จมูก ลิ้น กาย และมนะ จึงเป็นลักษณะของการก่อเกิดขึ้นมา ตั้งแต่ในครรภ์ของมารดาจนถึงคลอดออกมานี้ เป็นลักษณะของชาติที่เรียกว่าการเกิด แสดงความแก่ ความตาย ก็อธิบายในลักษณะของความแก่ความตายทั่วไป ความแก่ก็คือความทรุดโทรมของกาย ความตายก็คือความแตกทำลายของขันธ์ทั้งหลายดังนี้ ก็พึงเข้าใจว่าเป็นการแสดงอย่างธรรมดาสามัญ เพราะว่าอาการทั้งสิบสองนี้ มีขึ้นได้ในทุกระยะดังกล่าวมาข้างต้นนั้น ในระยะที่สัตว์บุคคลมาถือกำเนิดตั้งแต่ในครรภ์ของมารดา ก็มีอาการทั้งสิบสองนี้เรื่อยมา จนถึงระยะเวลาที่แก่ที่ตายอย่างธรรมดา ก็มีอาการทั้งสิบสองนี้ หรือว่ามีทุกระยะดังกล่าวนั้น